วิธีกำจัดขยะ ด้วย ไฟแรงสูง เตาไฟแรงสูงนะฮะ คือถ้าเราทำเตาแบบนี้เพื่อกำจัดขยะนะฮะเผาขยะ มันต้องเป็นแบบนี้นะฮะเพราะว่าเขาจะกำจัดขยะได้ละเอียดเลยนะฮะ ไม่ละเอียดเลยนะครับควันน้อย เพราะว่าไฟแรงนะฮะ ควันน้อยครับไฟแรง คือถ้าเผาขยะทั่วไปคละๆกันเนี่ยถ้าไฟไม่แรงนะฮะมันจะเกิดควันมากแล้วก็เหม็น แต่ถ้าเราใช้วิธีแบบนี้ทำแบบนี้นะฮะ ควันจะน้อยนะครับเปลวไฟจะแรงโอ้โหนี่ผมเข้าใกล้ๆยัง ขนาดห่างพอสมควรผมยังร้อนเลยนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ผมจะเจาะ รูช่องว่างให้อากาศเข้าไปเนี่ยฮะเยอะ ปี๊บเนี่ยข้างในปี๊บเนี่ยผมจะพับไอ้ช่องที่ผมเจาะปี๊บนะครับผมจะพับเข้าไปพับเข้าไป เพื่อให้มันไปค้ำตรงนู้นไปยันตรงนี้ไป ให้ถุง วางลงไปมันเกี่ยวบ้างไม่เกี่ยวบ้างหลุดลงไปบ้างเกี่ยวตรงนู้นเกี่ยวตรงนี้ก็จะเกิดเป็นโพรงอากาศเยอะๆในปี๊บนี้นะฮะ พอโพรงอากาศเยอะการเผาไหม้ก็ดี นะฮะไม่เกิดควัน เกิดน้อยมากนะฮะ กำจัดควันได้ดีมาก เผาไหม้ได้ดีมากนะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลยฮะขยะผม จากผมสะสมขยะเอาไว้เยอะๆวันนี้แป๊บเดียวเกลี้ยงเลยฮะเนี่ยหมดแล้วผมไม่มีอะไรมาเสริมแล้วขยะผม เห็นไหมครับ ผมจะเจาะด้านข้างนะผ่าผ่าผ่าแต่ไม่ทิ้งนะพับเข้าไป พับเข้าไปพับเข้าไปข้างในตีไปว่าประมาณว่าเป็นตะแกรงอ่ะเป็นตะแกรงคล้ายๆว่าประมาณว่าเป็นตะแกรงนะฮะ มันจะไปค้ำตรงนู้นไปค้ำตรงนี้เราทิ้งอะไรลงไปเนี่ยมันจะไม่ไปกองกันทีเดียวนะฮะมันจะไปติดอยู่ตรงนู้นติดอยู่ตรงนี้ก็กลายเป็นโพรงอากาศเยอะการเผาไหม้ก็เลยดีนะครับเพราะว่าอากาศเข้าไปผสม กับเชื้อไฟได้ดีโอเคครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับ ผมทดลองแล้วแล้วก็เห็นผลแล้วนะครับถึงได้เอามาเผยแพร่ ขอให้มีความสุขครับ